ท่านนั้นฮันเป็นพระเวียดนาม ลี้ภัยไปในช่วงสงคราม เวียดนาม ไซง่อนแตก แล้วก็ไปก่อตั้งชุมชนการปฏิบัติธรรมที่ฝรั่งเศส จากนั้นทั่วโลกก็รู้จักท่าน ในเวทีโลกเนี่ยท่านถือเป็นพระที่ popular อันดับสอง อันดับหนึ่งคือท่านดาไลลามะ ท่านนั้นฮันนี่อันดับสอง ในเวทีโลกนี่ถ้าพูดถึงสององค์เนี่ยรู้เรื่อง ท่านได้รับนิมนต์ให้ไปสอนกรรมฐานในรัฐสภาอเมริกานะ จนกระทั่งสวคนหนึ่งของอเมริกานะประทับใจมาก ตามไปปฏิบัติและเปลี่ยนชีวิตเลย กลับมาเขียนหนังสือเล่มหนึ่ง ขายดีมากเนี่ย เขียนโดยนักการเมืองอเมริกานะ Mindful Nation คู่มือการเจริญสติเขียนโดยนักการเมือง ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า หนังสือธรรมะขายได้ยังไงโยม ปีหนึ่งขายเป็นล้านเล่ม เนี่ยดูสิ แล้วตอนนี้ส่งอิทธิพลไปทั่วโลก แม้กระทั่งบริษัท Google น่ะอยู่ในยอดคลื่นของ สื่อใหม่ที่เรียกกันว่า New Media Social Media อดรนทนไม่ได้อยากรู้ ว่าท่านมีดียังไงนิมนต์ท่านไปหนึ่งวันนะเขาปิดออฟฟิศหมด ทานมังสวิรัติ มีแต่ความเงียบ ตอนนี้ Google ก็เปลี่ยนแล้วทุกวันศุกร์เชิญบุคคลสำคัญไปพูดนะ ก็จะมีห้องอาหารเปิดโล่ง Google นั้นดูแลพนักงานทุกคนดีเยี่ยม ข้าวกินฟรี ทำงานไม่ต้องตรงเวลาก็ได้แต่ต้องส่งงานตรงเวลา ข้าวปลาอาหารฟรีทุกอย่าง แล้วที่ทำงานนั้นเปิดโล่งโจ้งหมดโอโถง ไม่มีแบบไม่มีฟอร์มอะไร ตรงลานกินข้าวจะตั้งเวทีไว้นะทุกวันศุกร์ จะเชิญบุคคลสำคัญจากทั่วโลกไปเป็น keynote speaker บางคนบางวันก็เป็นนักดนตรีระดับโลก2 ปีมาเนี้ยเปลี่ยนแนวเอาพระไป เห็นไหม อาตมาก็สนใจมากว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าธรรมะ ไปอยู่ใน Google แล้วก็ Facebook นะ เราก็ไปดู ปีนี้ไปมาละ ทั้ง Google ทั้ง Apple ทั้ง Microsoft ทั้ง Starbucks คิดว่าภายใน5 ปีนี้คอร์สภาวนาแบบเราเนี่ยจะ fever ในอเมริกา นี่มันจุดมาได้4 ปีแล้วนะ ในยุโรปตอนนี้หมดห่วงเลยไม่ต้องพูดเลย สบายมากฝรั่งชอบหมด ปีนี้เรากำลังบุกอเมริกา4 ปีที่ผ่านมาแต่มาไปฝั่งยุโรป ปีนี้ไป2 เดือน แล้วก็ข้ามไปอเมริกาปีนี้ไปเดือนหนึ่ง ปีหน้าก็จะให้ฝั่งอเมริกาให้เวลามากขึ้น สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่าอะไรสะท้อนว่าถ้าเราอยู่เมืองไทยแล้วไม่สนใจธรรมะนะ อีกหน่อยเราไปเรียนกับเขาหมด แล้วก็ต้องจ่ายแพงๆเลยนะนี่ไปอยู่กับท่านนั่นฮันนี่ไม่ใช่ฟรีนะโยมรู้ป่ะ แพงระยับเลยนะ ช่วงที่อาตมาไปอยู่กับท่านท่านนิมนต์3 อาทิตย์แต่อาตมาอยู่ได้2 อาทิตย์ คุณสุทธิชัยหยุ่นตามไปทำสารคดีด้วย ฝรั่ง800 คน คนหนึ่งนี่ไม่ใช่ว่า$1นะ น่าจะแพงเหมือนกันนะ700-800นะ ถึง 1,000 ดอลนะ แล้วไปอยู่นี่ไม่ใช่ว่ามีห้องหับอะไรนะ ทั้งวัดนะมีห้องน้ำแค่4 ห้องเท่านั้นแหละ ไม่สปอยเลยปล่อยหมด กางเต็นท์เต็มทุ่งนั่น ให้อยู่กันเอง ข้าวปลาอาหารบริการตัวเอง แล้วฝรั่งที่มานี่ไม่มีใครกระจอกสักคนนะระดับ CEO ขององค์กรทั้งนั้น อย่างวันหนึ่งอาตมากำลังตักข้าวใส่จานอยู่เจอคนคนหนึ่งมันดูภูมิฐานจัง เลยถามว่าโยมมาจากไหนเยอรมัน ทำอะไรอยู่ ผมอยู่กองทัพครับ ทำอะไรขับรถเหรอครับ ปรากฏว่าเป็นพลเอกนะ ขับรถให้ผบ.ทบ.เขาก็จริงนะ ขับรถจริงอะ อาตมาก็ถามทำไมมาปฏิบัติ เมียให้มา เมียบอกว่าถ้าเอาแต่ทำงานอย่างเงี้ยเลิก เธอต้องหาวิธีหยุดตัวเองให้ได้ คือ hyper ไง อยู่กองทัพก็ทำงานกลับบ้านก็ทำงาน ภรรยาบอกว่าฉันไม่อยากแต่งกับสามีที่เป็นหุ่นยนต์อย่างนี้ สามีก็เลยค้นดูว่าจะหยุดตัวเองต้องทำยังไงก็ไปเจอท่านนั้นหัน มาฝึกอยู่กับปัจจุบันขณะที่นี่แล้วก็เดี๋ยวนี้ และยังมีคนอย่างนั้นอีกเยอะแยะมากมายเป็นฝรั่งน้ำดีเป็นผู้กำกับเป็นดาราภาพยนตร์ นั่นคือปี52ตอนที่อาตมาไปอยู่ หลังจากนั้นมาตอนนี้เนี่ยท่านก็ popular มากยิ่งปีนี้ พอไปสัมภาษณ์รายการโอเปร่าวินฟรีเท่านั้นแหละ ท่านไม่ต้องทำอะไรแล้วตอนนี้ นะ เนี่ยเดือนนี้ท่านอยู่ระหว่างทัวร์อเมริกา ประเทศวัตถุนิยมเต็มรูปแบบไม่ใช่เมืองพุทธ กำลังสนใจพระพุทธศาสนาอย่างไม่เคยมีมาก่อน คำถามก็คือแล้วเราล่ะเราอยู่ตรงเนี้ย อาตมาเพิ่งให้สัมภาษณ์สื่อไป เขาถามว่าพระอาจารย์ไปเมืองนอกบ่อยอะ ไปดูอะไรเห็นท่านไป Google เนี่ย อาตมาก็บอกใช่ อาตมาสนใจมากว่าคนที่สร้างนวัตกรรมนะ สร้าง Facebook สร้าง Apple สร้างโปรแกรม WhatsApp สร้างโปรแกรม Line สร้างนวัตกรรมอย่างนี้มันทำได้ยังไง อาตมาสนใจว่าทำยังไงเราจะสร้างนวัตกรรม ตอนนี้ฝรั่งกำลังไปจนมุมเรื่องวัตถุ ก็เลยหันมาหาธรรมะ และฝรั่งจำนวนมากก็มาเรียนธรรมะนะ นี่สะท้อนว่าถ้าเราอยู่เมืองไทยเราไม่สนใจธรรมะเราจะเป็นกบเฒ่านั่งเฝ้ากอบัวนะ รู้ไหมกบเฒ่านั่งเฝ้ากอบัว ผึ้งพระมรเบนมาชิมเกสรบัวแล้วก็เอาน้ำหวานไป ไอ้กบเฒ่ามันก็นั่งเฝ้าอยู่ตรงนั้นนะ ไม่ได้กินอะไรหรอก เราคนไทยก็จะเป็นอย่างนั้นฉะนั้น บางครั้งนึกมานึกไปเราก็สงสารคนไทยนะ เข้าวัดตั้งแต่หนุ่มจนแก่ ถามว่าทำอะไรทำสังฆทาน หลวงพ่อก็ไม่เคยยกระดับญาติโยมเลยทั้งปีทั้งชาติอ่ะ และชาวพุทธอย่างพวกเรานี่นะให้อาราธนาศีลห้าคนเดียวก็ไม่รอดหรอก ใช่ไหม บางทีร้องเพลงชาติยังไม่จบเลยนะ ร้องเพลงสดุดีมหาราชาเหมือนกันนะเวลามีงานใหญ่ๆนะพอร้องกันปุ๊บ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 นะ พอแผ่นเสียงมีปัญหาหยุดกึก เงียบ ไม่มีใครนำใครสักคนนะ ร้องสดุดีมหาราชาอยู่ดีๆเนี่ยทะลุไปจนถึงสรรเสริญพระบารมีนู่น เรานี่เป็นชาติที่ไม่ค่อยเอาเรื่องเอาราวกับอะไร แม้กระทั่งธรรมะของที่ดีที่สุด ดังนั้น เราจงภูมิใจว่า เราโชคดี ที่อย่างน้อยที่สุดวันนี้ก็นำพาตัวเองมาประพฤติปฏิบัติธรรมที่นี่ อาตมาได้อยู่กับท่านนั้นหันตั้งแต่ปี52เนี่ย มาจนถึงปีนี้ เรียกว่าเกือบทุกปี ที่ได้กลับไปทบทวนกับท่าน แล้วก็ตอนนี้ก็วางแผนไว้ว่าจะต้องจัดภาวนาร่วมกับท่านที่นี่ นะก็รอว่าจะสร้างอาคารแบบนี้อีกสักหลังหนึ่ง จุได้สัก700 ถึง 1,000 เพื่อให้ท่านมานำภาวนาที่เชียงราย ซึ่งท่านก็รับปากเรียบร้อยแล้วนะ อันเนี้ยอยากจะบอกพวกเราว่า ต้องรีบเรียนรีบรู้ซะ ก่อนที่วันหนึ่งของที่ดีที่สุดจะไปอยู่ในมือฝรั่ง แล้วเราก็เอาแต่บุญเอาแต่กุศลแต่ดับทุกข์ไม่ได้ที่เราให้ฟังทั้งหมดก็เพื่อที่จะปูพื้นว่า ในเมื่อเรามีโชคมาประพฤติปฏิบัติแล้วเนี่ยตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป ก็ให้ใช้วันเวลาที่เหลืออยู่ให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดให้คุ้มที่สุด จะได้ไม่เสียชื่อ ว่าครั้งหนึ่งเราก็เคยมาทดลองประพฤติปฏิบัติ